สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ กับผม กับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พรรคก้าวไกลคือพรรคที่สืบทอดเจตนารมณ์อุดมการณ์และจิตวิญญาณมาจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลยังคงเดินหน้าทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ พรรคก้าวไกล จะยังคงเป็นความหวังให้กับคนที่สิ้นหวังในประเทศนี้ พรรคก้าวไกลจะยังเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนที่ไร้อำนาจในสังคม พรรคก้าวไกลจะไม่ใช่พรรคชั่วคราว แต่คือสถาบันทางการเมืองที่จะพาประเทศไทย กลับไปสู่ระบบประชาธิปไตย ทุกท่านครับ สภาพการบริหารงานของรัฐบาลประเทศไทย มีนักรัฐศาสตร์ท่านหนึ่งบอกว่านี่ไม่ใช่รัฐล้มเหลวหรือ failed state แต่นี่คือสภาพรัฐบาลล้มเหลวหรือ failed government ภาพที่สะท้อนสิ่งที่ผมกำลังพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้ความรุนแรงของการแพร่ระบาดยังไม่เท่ากับความรุนแรงจากการที่ประชาชนตื่นตระหนก อันเป็นผลจากฝีมือการจัดการ ในยามวิกฤตของรัฐบาล วิกฤตการเมืองที่เกิดจากรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจคสช.ใช้สวแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนเป็นฐานรักษาอำนาจ แถมยังออกแบบระบบเลือกตั้งไม่ให้มีพรรคไหนได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งหรือ สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง เพื่อให้พรรคสสคือพรรคเสียงข้างมาก สสกระจัดกระจายตามพรรคต่างๆ จนเกิดวิกฤตร่วมรัฐบาล สิบเก้า พรรค บริหารประเทศแบบไร้ประสิทธิภาพ ขาดเอกภาพสารวนอยู่กับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เกิดสภาเสียงปริ่มน้ำซื้อตัวสสฝ่ายค้าน เกิดองค์กรอิสระที่เลือกปฏิบัติ และเกิดกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐาน ในความมืดมิดก็ยังมีแสงสว่าง ท่ามกลางวิกฤตของประเทศที่รุมเร้า พวกเราก็เห็นการลุกขึ้นสู้ของเยาวชนในสถานศึกษาต่างๆ มากกว่า สี่สิบ แห่ง นักเรียน นักนิสิต นักศึกษาทุกระดับต่างออกมาทำการรณรงค์เคลื่อนไหว เพื่อส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจว่าพวกเขาต้องการประเทศที่ดีกว่า พวกเขาต้องการประเทศที่เป็นธรรมกว่านี้ พวกเขาต้องการประเทศไทยที่มีอนาคตมากกว่านี้ครับ
พร้อมที่จะก้าวไกลกัน ห้าสิบสี่ คน
พร้อมค่ะ
ขอประชาชนก้าวไปพร้อมกับพวกเรา เป็นสิบสิบล้านคนนับจากนี้